ทุกคนคะวันนี้ล่ะค่ะเป็นวันที่สองเราก็มาอยู่ที่ซิมชาจุยแล้วนะ อันนี้เราอยู่ที่ซิมชาจุย Exit B อะค่ะ ถ้าเกิดขึ้นมาจากใต้ดินอะ อยู่ตรงเหมือนสยามสแควร์บ้านเราเนาะ มาที่เมื่อก่อนมันจะมีแบบของกินเยอะแยะมากมาย แต่ว่าอันเนี้ยพอเราเดินมาดูร้านของที่เราเคยจะกินอะมันปิดไปหมดแล้วทุกคน แล้วคือแบบอันเนี้ยคือสองข้างทางก็คือก่อสร้างกัน เยอะแยะมากมายไม่รู้จะทำเป็นอะไรกัน แล้วก็ระหว่างทางอะมันมีร้านอาหารโจ๊กเปิดใหม่ด้วยที่เมื่อก่อนไม่เคยมี นี่นะคะทุกคนเป็นร้านโจ๊กร้านใหม่ในซิมชาจุยที่เพิ่งเปิด แต่ก็จะมีขายแบบ โดนัทของเขานะคะ คือปาท่องโก๋บ้านเรานี่แหละ แล้วก็แบบขนมปังไว้กินกับโจ๊กหรือว่าจะกินเปล่าๆก็ได้นะ ถ้าเกิดคนชอบกินเปล่าๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูโจ๊ก ก็คือเหมือนเดิมเลยพวกแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดอะพัน ซาลาเปาพันปาท่องโก๋แล้วก็เป็นโจ๊กต่างๆ นี่ก็ราคาต่อจาน ร้านนี้มีภาษาอังกฤษด้วยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะอร่อยสู้ร้านเก่าได้หรือเปล่า ทุกคนคะอันนี้คือเราเข้ามาในร้านแล้วนะ คือเมนูมันจะไม่เหมือนกันทุกร้านนะคะ โจ๊กที่เราเคยไปกินมา อันเนี้ยเหมือนมันไม่ได้มีโจ๊กหมูล้วนอะมันมีแต่แบบโจ๊กตับล้วน โจ๊กไส้หมูล้วน โจ๊กเนื้อ โจ๊กแบบเนื้อบออะเป็นแบบเนื้อกลมๆเหมือนลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็จะมีแบบโจ๊กปลาที่จะเป็นแบบปลาสดๆเลยเหมือนปลาซาซิมิแล้วก็เป็นปลาที่แบบต้มสุกแล้ว แล้วก็
แยกอย่าง
จะมีแบบ ปลากับเป๋าฮื้อ แล้วก็แบบมีเป๋าฮื้อสด มีเป๋าฮื้อไม่สดอะไรแบบเนี้ย คือแบบง่ายๆคือมีของแบบโจ๊กกินกับของสุกกับของดิบอะ
ไม่มีโจ๊กรวมมิตร
แล้วก็ไม่มีโจ๊กรวมมิตรเหมือนเมื่อก่อนที่เราเคยมากินกันนะ อันนี้ที่เราสั่งมาคืออ่าเราสั่งเป็นโจ๊ก meatball มานะคะ เป็นโจ๊กลูกชิ้นเนื้อกับ โจ๊กปลาเป๋าฮื้อปลาสดที่สุกแล้ว กับหอยเป๋าฮื้อที่สุกแล้ว หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้
This is Hong Kong.
นี่นะคะ เราได้มาสองชามนะคะ อันนี้คือ meatball ก็คือเป็นโจ๊กลูกชิ้นเนื้อ เหมือนแบบ ลูกชิ้นโกเด้งของบ้านเราอะ แล้วก็อันนี้เป็นโจ๊กปลากับเป๋าฮื้อ อันนี้คือเป๋าฮื้ออะ อุ้ย อันนี้คือเนื้อปลาเหรอ
เนื้อปลากระเป๋าหูไงมันเป็น fish fillet
อ๋อ เป็นปลาแบบ
ถ้ามัน
ปลาทะเลเรียกว่าปลาอะไรไม่รู้อะ
fish fillet ก็คือ
รู้แต่หมายถึงว่าสายพันธุ์ปลา
อ๋อไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เป็นปลาอะไรมันเป็นปลาแดง
แต่ว่ามันจะมีปลาสดเลยแต่ไม่ได้กินปลาสดนะ
อืม อันนี้คือเป๋าฮื้อ
ปลาสดตัว ตัวปลาสด
เละเทะมาก แต่ว่าโจ๊กอันนี้ข้นกว่าร้านเมื่อก่อนนะ
เอออันนั้นมันโจ๊กดี
เมื่อก่อนมันจะไม่ข้นขนาดนี้อะ
โอ้โห
นี่ของเรานะคะ กิน meatball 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 นะคะทุกคน ก็เราสั่งอันนี้ไปปาท่องโก๋ปาท่องโก๋ยังไม่มา ไหนลองกินให้ดูหน่อยอร่อยปะเอ้ยแต่ว่าพอเอาขึ้นมาจริงๆมันดูน่ากินนะ คือเราไม่รู้ว่าร้านโจ๊กเนี้ยที่เปิดใหม่เป็นร้าน chain หรือเปล่า แต่ว่าดูแบบคนกินเยอะคนรู้จักเยอะ
มีเมนูภาษาอังกฤษอ่ะ
มันมีเมนูภาษาอังกฤษ ซึ่งปกติร้านจะไม่มี ร้านจะมีแบบเมนูภาษาจีนกับเมนูภาษาไทยไปเลย แบบฉันรับนักท่องเที่ยวประจำอะไรแบบนี้ นี่ ร้านนี้จะเป็นแบบโจ๊กแบบเนื้อข้นๆอะปกติแล้วโจ๊กปกติจะเป็นเหมือนแบบเป็นซุปอะซุปที่มีเนื้อข้าวนิดนึง อันนี้มันโจ๊กไทย โจ๊กแบบข้นๆ อืม ร้อน อร่อยนะ เหมือนมันมีปรุงรสมาแล้วด้วยนิดนึง
อืม
อันนี้มันมีเครื่องปรุงด้วย
อืม
นี่คือพริกไทย ใส่พริกไทย
แบบเป๋าฮื้อ
แบบบอกให้เหรอ
ใช่ไหมของเขาแบบว่า
อันนี้คืองา แล้วก็จะมีซอสพริก แต่เราไม่กิน อยากได้อันเนี้ยซีอิ๊วขาวอะ อยากได้ซีอิ๊วขาว ทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากที่ช้อปปิ้งตรงเมื่อกี้แล้วนะ เรานั่ง เอ็ม อาร์ ที มาตรง IFC MALL แล้วนะคะ ทุกคนเพื่อมาตามล่า Shake Shack อยู่ไหน Shake Shack อยู่ไหนวะ นี่ Shake Shack เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเราอะเคยกิน Shake Shack แล้วที่บอสตัน แต่ว่าผู้ร่วมเดินทางของเรายังไม่เคยกินนะคะ เราก็ต้องพาเขามาลองกินดู มาเร็ว มาเร็ว เข้าไปดูกันเลยดีกว่า นะคะ Shake Shack พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะมีจอบอกเลยว่า Shake Shack อะมีอยู่ตรงไหนบ้างที่ไหนบ้างนะคะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้มันคือประกาศศักดาว่า Shake Shack อยู่ที่ฮ่องกงนะ ออกมาแล้วก็จะเจอ Shake Shack ว้ายร้านมันแต่งสวยอะเนี่ย ยังไม่เห็นอะไรเลยว่าแต่งสวยแล้วเห็นแค่เบอร์เกอร์ <laughs> โอ้ยคนไม่ค่อยเยอะดีมากเลย เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันเลยดีกว่าค่ะ ใช่เห็นวิวมอด้วย นี่ทุกคนทุกคนคะมา Shake Shack เนี่ย สั่งเฟรนช์ฟรายธรรมดาไม่ได้นะ เมนูที่ต้องโดนห้ามพลาดเลยคือ fries เบคอนชีสนะคะ คืออร่อยมาก เดี๋ยวเราจะสั่งมาด้วย สั่งเสร็จแล้วนะคะเขาจะให้อันนี้มา ถ้ามันดังแล้วเราค่อยไปรับเบอร์เกอร์นะคะ เราจะสั่งแค่เบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายเพราะว่าที่เนี่ยเขามีบริการน้ำเปล่า เป็นแบบนี้ นี่ก็คือตักเอาแก้วแล้วก็เปิดก๊อกกินน้ำได้เลย แล้วก็มีที่ล้างมือด้วยตอนนี้ นี่ล้างมือที่นี่มันเจ๋งมากที่เห็นปะ step one step two step three step four อะคือถ้าเกิดเอามือเข้าไปครั้งแรกมันจะส่งสบู่มาให้ เนี่ยเราก็ถูมือก่อน ถูมือก่อน แล้วพอเราถูโอเคแล้วเราค่อยยื่นมือไปอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นน้ำเปล่า เนี่ย แล้วพอเราล้างมือเสร็จแล้วเรายื่นมือออกแล้วเอามือเข้าไปใหม่อ่ะมันจะเป็นทิชชู่ลงมาให้ รอแป๊บนึงแล้วมือเราเข้าไปใหม่ เนี่ย genius เนาะ อะไรมาแล้วทุกคน แต่ว่าเสียใจมากเลยอ่ะเขาเขาฟังผิดว่าเราเอาแค่ cheesy fries ไม่ได้ไม่ได้ยินคำว่าเบคอนของเรานะคะ เราก็เลยแค่ cheesy fries แต่ก็โอเค เพราะว่าเบคอนมันมันก็แค่เพิ่มความอร่อย แต่ว่าไม่มีเบคอนมันก็อร่อยแล้ว แล้วก็อันนี้เบอร์เกอร์ของเรา อันนี้อร่อยมากแบบ อร่อยอ่ะ ต้องลองให้คนที่ยังไม่เคยกิน แต่เราจะมากินให้ดู อืม จริง วันนี้เราจะใช้มีดกับส้อมนะ เพราะว่าสั่งมาชิ้นเดียวแล้วก็แบ่งกัน เพราะว่าเราตั้งใจว่าจะไปกินห่านย่าง น่ากินมากพูดเลย แบบ รู้เห็นควันปะ
ชอบที่ส้อมมันเป็นไม้อ่ะ
อืม
ใครว่าแบบมันน่าดีแบบดูดีมาก
อืม
ดูแบบรักโลก
แต่แบบอ้วนมาก
ท่านดูดิส้อมมีดเป็นไม้อ่ะ
ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านห่านย่างแล้วนะ ร้านนี้มีขายห่านย่าง เป็ดย่าง ไก่ย่าง หมูย่าง แล้วก็มีหมูแดง เราอยู่ที่ร้านชื่อ
กรอบ
อันนี้
ต้องกิน
มีหมูกรอบด้วยทุกคนลืมบอก เราก็สั่งอาหารกันไปแล้วนะ สั่งขาห่านย่างกับข้าวหนึ่งจาน แล้วก็สั่งห่านย่างกับหมูแดงหนึ่งจาน ค่าเสียหายวันนี้มีกับข้าวมีข้าวสองจาน แล้วก็ชานมหนึ่งแก้วนะคะ ราคาหนึ่งพันเจ็ดสิบบาทไทย ถอดหมวกแล้วผมรีบเลยอะ เดี๋ยวรอข้าวมาให้ดูนะว่าแบบมันน่ากินแค่ไหน หาห่านกับหมูย่างหมูแดงแต่เราจะกินกันแล้วนะทุกคนนี่ ขา ขาเป็นขา เอาช้อนก่อน มา เริ่มได้ ดูดูความแบบหนังกรอบ ต้องกินกับน้ำจิ้มอันนี้ อร่อยใช่ไหม เมื่อกี้กินห่านหรือว่ากินอะไรไป
มั้ง
อืม อร่อย แต่ว่าสู้ร้านร้านเก่าไม่ได้นะ
อืม
แต่ว่าก็อร่อย
ลองกินหมูแดงก่อน ที่ที่สองคนกินจานเดียวก็พอ
อืม แต่เขาไม่ได้แพงนะ
ถือว่าอย่างไรนะ
เดี๋ยวขอตัวไปกินแบบจริงจังก่อนนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ที่เราพามาเที่ยวฮ่องกงถึงแม้ว่าจะไม่มีได้บอกสาระอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้บอกวิธีการไปยังไง แต่ว่าจะพยายามแปะลิงก์หรือบอกเขียนคำบรรยายให้ใต้ YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบก็คือฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และบ๊ายบาย อืม อร่อยมากเลยอ่ะ จริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ